สวัสดีครับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดระยองนะครับ จะมาแนะนำนะครับเกษตรกรนะครับในการขยายพันธุ์พืชนะครับ วันนี้ทางศูนย์เรานะครับก็มา ให้องค์ความรู้นะครับ4อย่างนะครับ วันนี้นะครับการตอนนะครับ การทาบกิ่งนะครับ การเสียบข้างนะครับ การเสียบยอดนะครับ วันนี้ นะครับ เดี๋ยวศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดระยอง เราจะแนะนำวิธีการนะครับในการปฏิบัติให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ
ครับการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการตอนกิ่งนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะมีถุงพลาสติกนะครับเป็นถุงเย็นนะครับเชือกฟางนะครับแล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะแช่ขุยมะพร้าวให้มีความชื้นประมาณ 70% นะครับแล้วก็นำมากรอกใส่ถุงพลาสติกนะครับ กรอกใส่เต็มถุงแล้วนะครับเราก็มัดปากถุงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตุ้มตอน สำหรับการตอนกิ่งนะครับก็จะเหมาะกับต้นไม้ที่ไม่มียางนะครับแล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือจะ ดำรงสายพันธุ์เดิมเอาไว้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นวิธีการตอนกิ่งนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับเราก็จะมาเลือกต้นกิ่งพันธุ์นะครับก็จะเป็น กิ่งอ่อนกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะครับไม่ อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะครับ ก็ ลำดับแรกนะครับในการตอนนะครับก็จะคว้านรอยแผลนะครับของกิ่งที่เราจะตอนนะครับรอยแรกนะครับให้คว้านใต้ตานะครับ รอยที่2นะครับคว้านถัดลงมาประมาณ 2-3 เซนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลอกเปลือกออกนะครับ ลอกเปลือกออกในลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็จะใช้ด้ามมีดคัตเตอร์นะครับขูดในลักษณะของการขูดลงนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ เนื้อเยื่อด้านบนนะครับถูก กระทบกระเทือนนะครับมันจะเป็นจุดเกิดของรากนะครับ ขูดโดยรอบนะครับ หลังจากเราขูดรอบแล้วนะครับเราก็จะใช้ตุ้มตอนนะครับทำการห่อนะครับ โดยวิธีการผ่านะครับให้ผ่า ลงมากลางถุงเลยนะครับแล้วก็ให้แหวกขอบถุงนะครับออก อย่าให้ เปลือกถุงนะครับมาหุ้มรอยแผลนะครับ แล้วก็การห่อนะครับให้ห่อ ให้ รอยบาดแผลด้านบนนะครับอยู่กลางถุงนะครับ วันนี้เราจะมัด2กระเป๋อนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตอนกิ่งนะครับอันนี้ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับว่ากิ่งนี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับก็โดย ที่เราดูจากการดูรากนะครับถ้ามีรากเกิดมาเนี่ย เขาก็คือจะรอดแล้วนะครับแต่เขาจะใช้ระยะเวลาประมาณ 40-45 วันนะครับในการตอนกิ่งเราก็สามารถตัดเขาไปปักชำได้เลยเอาไปชำในกระถางได้เลยนะครับ